ครับสวัสดีครับเมื่อนี้ก็พบกับช่องบ้านสวนพรมสุวรรณนะครับ เมื่อนี้ก็ฝนตกมานะครับได้เสือที่สองที่สามแล้ว ก็รู้สึกว่าต้นไม้ต้นนี้ที่ปลูกไว้ก็เขียวชะอุ่ม เต็มที่แล้วครับต้นไผ่ ต้นไผ่ครับ ต้นไผ่ก็เขียวงาม น้ำเต็มเลยครับตรงหน้า เมื่อคืนนี้ฝนตกเบิดคืน ก็ถือเป็นนิมิตหมายอันดีเข้าสู่หน้าหน้าหน้าฝน ครับเมื่อนี้บ้านสวนของเราก็มีโอกาสได้มาติด โซลาร์เซลล์ครับ โซลาร์เซลล์ ให้จอบอขนาด จัดบอขนาดสี่นิ้วครับ จอบอขนาดสี่นิ้วลึกสี่สิบห้า สี่สิบห้าเมตรครับ ระดับน้ำที่อยู่นี่อยู่ที่ยี่สิบเมตรครับจากจากพื้นดินลงไปครับวัดเพิ่ง ความกว้างท่อสี่นิ้ว แต่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่ก็สร้างเพิ่นมาเจาะให้ครับเพิ่งได้แล้วครับ เมื่อนี้ก็ได้มีโอกาสได้ ติดโซลาร์เซลล์ครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ในสวนเฮากับไฟฟ้ากับไก่แน่กับเปลืองสิ้นเปลืองแน่ก็ได้ติดโซลาร์เซลล์ แล้วได้สร้างเพิ่นมาติดให้ครับ มันเดินทางมาจากทางกุดจับครับ <laughs> มาติดให้ขนาดตั้มที่ใส่ เนื่องจากงบเฮากับบ่หลายครับ ความเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับติดสามแผง ติดแผงสามแผงแผงสามร้อยสามสิบวัตต์ สามแผงครับ ย่อนลงที่ความลึกที่สามสิบสองเมตรครับ ในนี้สร้างให้กับกำลังที่ทำการติดแผ่นติดแผงครับติดแผงเสร็จแล้วเพิ่นก็สิย่อนย่อนปั๊มครับ ครับ เมื่อนี้ก็แดดเพิ่งออกครับหลังจากฝนตกเมื่อคืนนี่เมื่อเช้าก็ตกแดดเพิ่งมีไม่มีแดด แดดเพิ่งออกมา ตอนนี้สร้างมันติดแผงเรียบร้อยแล้ว เอาใส่แผงขนาดสามแผงครับเพื่อประหยัดงบลงมา ปกติจะใส่สี่ก็ได้อยู่แต่ว่า เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์นี่สร้างเพื่อคำนวณให้แล้วว่า ใส่ขนาดสามแผงกับพ่อหนึ่ง สร้างกำลังติดตั้งครับ หลังจาก ติดตั้งแล้วก็คือจะได้ใส่น้ำลงไปในสวนไผ่นะครับสวนไผ่ที่นี่ปีที่แล้วนี่น้ำบ่พอครับ ก็เลยบ่ได้ น้ำเฮาบ่พอ ปีนี้ก็ได้ลงทุนว่าเออเจาะน้ำ เจาะน้ำแล้วก็ติดตั้งโซลาร์เซลล์ เพื่อที่จะได้เอาน้ำตรงนี้ไปใส่ในป่าไผ่ นะครับสร้างเพื่อกำลังประกอบ ครับ เป็นปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ ตัวน้อยครับเนื่องจากเขาจอสี่นิ้วเนาะสร้าง
ครับผม
เขาก็เลยได้อันนี้ครับสร้างสวัสดีครับสร้างครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมสร้างเดินทางมา
ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อปั๊ม submerse ของโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับผม
ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ขนาดท่อออกอ่านิ้วสองนะครับ ปริมาณน้ำก็จะอยู่ที่อ่าสามพัน ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ จะมาใส่ในการเอ่อลงบ่อของ บ่อสี่นิ้วนะครับเนาะ
ครับบอซีนิวครับ
จะเป็นบ่อสี่นิ้ว ตัวนี้ผมจะย้อนลึก สามสิบสอง นะครับกะเดี๋ยวถ่าเบื้องน้ำกันนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวประกอบเสร็จ
ครับครับ
รอเบื้องน้ำกันนะครับ
ครับเจ้านี่ล่อสร้างเพิ่นประกอบครับหลังจากเพิ่นประกอบแล้วเขาก็สิเบิ่งน้ำแดดก็ก็เริ่มมีมาหน่อยนึงแล้วครับ เนื่องจากมื้อเช้านี่ฟ้าปิดเลยครับฟ้าบ่มีหยังเห็นเลย <laughs> คิดว่าฝนสิตกบ่เช้าบัดนี้สร้างเพิ่นว่าติดใดคือเก่าเพิ่นว่าก็เลย ติดเลยครับเพิ่นมาเดินทางมาจากกุดจับเพิ่นมาติดให้ครับ ทีมงานยังวะครับสร้าง
ภูผาแอร์แอนด์โซลาร์เซลล์ครับ
ภูผาแอร์แอนด์โซลาร์เซลล์ครับเพิ่นเพิ่นมีผู้ใดต้องการก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับเด้อ ราคามิตรภาพกันเองครับ นะครับรอรอเบิ่งครับแต่หลังจากเพิ่นประกอบเสร็จแล้วเฮาก็สิ เทสน้ำว่าสิขึ้นส่ำใดครับ ครับตอนนี้สร้างก็ประกอบปั๊มเรียบร้อยแล้วครับกำลังเริ่มสิลงเริ่มสิลงท่อครับท่อแรกครับ
เอาปั๊มเบียงมาทางนี้นะหยิบมาห้องคอน้ำเนี่ย มันหยิบถือกี่ตมมันนี่หมุนบ่ได้ได้ไปมันน่ะ
อ๋อ ป้อมตั้งที่ก็ได้ดอก
เริ่มสิลงแล้วครับ ตอนนี้หลังจากขึ้นประกอบ
เอาขึ้นมาเกี่ยมเกี่ยวมันกี่ตม
แดดก็เริ่มมาแล้วครับ
เอาตัวบ้านมาจ่อมาเสียบ
แดดก็เริ่ม นี่มาแล้ว ครับบ่อเฮาก็ ขนาดสี่นิ้ว
ยึดตีนละบ่
สร้างมันเตรียมปั๊มแล้วครับเตรียมปั๊มพร้อมสีลงแล้วท่อเท่าออกนิ้วสองครับ ท่อออก
แต่บ้านเหลืองเจ้าอยู่น้ำเจ้าบ้านหลังอยู่ใส่
ข้างแผงกับประกอบเรียบร้อยประกอบกล้องครับตอนนี้ประกอบกล้องมันก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับ
ครับครับครับมามา เอาสะบ้านมาสิ
ต่อสายเก่าไปนึง
แผง แดดเริ่มมาแล้วครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้เวลากับประมาณเที่ยงกว่าๆครับ กองลง สายกาวสายนี่ก็ลงเรียบร้อยแล้วครับ เหลือแต่สิมาเทเทร่องเสาครับแต่สิใส่ปูนเทร่องเสาต่างหาก ยังจะลงท่อแล้วประกอบเขานี่ก็คือสิ
มา
ได้ทดลองครับ
เดี๋ยวให้ส่งสาย
เอาใส่ดอกดอกหูน้ำเดี๋ยว เอาทำท็อปน้ำอยู่จากดอกเลย
เอา เอาวางให้จอ
ทีมทีมงาน
มันรู้
ทีมงานภูผาแอน
ดูว่านี่ ตีได้แล้ว
แอร์โซลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาที่คนมา
แอนแอร์ครับ ภูผาโซลาเซลแอนแอร์ครับ
เอาไปติดพุ่นเลย ไปเอา
เอาสีเล็กก้นยาว
เดินทางมาจากกุดจับครับทีมนี่มาตรฐานเลยครับผลงาน
เอาใส่ดอกสะบ้านมันท่านรู้จักดอกแดงดอกมาซี่หูน่ะ
ดอกนี้ละ ดอกนี้เลย
เอานั่นมาน้ำฝาท่อ
ภูผาแอร์แอนด์โซลาเซลล์นะครับ เดินทางมาติดตั้งให้ขณะนี้กำลังสิลงบอครับลงทอ
นี่เสมอแล้วบ่ เอาได้
ปั๊ม กล้องกับประกอบเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จำสายแล้ว
เอาผ้าเทียบมาไว้ ผ้าเทียมเนาะมัน ตัวเป็นผู้เขียนก็ได้ได้กี่เรื่อง เอาเทียบมาหลายๆเลย
หมองจ้อน้ำก็อยู่ใกล้ๆต้นไม้จักหน่อยก็ต้องเดี๋ยวจะได้ปรับพื้นที่ลงอีกจักหน่อยครับ
ที่ดีนะ
แต่ว่าก็คงจะไม่มีปัญหาหรอกเนื่องจากว่า
นี่แตก ที่มันกอดเสียกเขาได้
มันอยู่ในที่โล่งอยู่
มันก็ไปเสียก ระวังจะไปตีนค่อยๆวางเออทั้งสองข้าง
ทั้งสองข้างเลย
ตามแตกเป็นเรียกมา
การประกอบกล้องมาต่อสายแล้วครับจำสายแล้ว
ที่สวนกันก็ได้ทางหนึ่งทาง อันนี้ค่อยๆไปแล้วเพราะมันเขาได้
มีกันฟ้าพร้อมบ่ครับช่าง
นี่ครับ
ไปเที่ยว
มีกันฟ้า
อ่าตัวนี้ก็จะเป็นในกันฟ้าผ่านะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตอกกาวลงไปนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีเบรกเกอร์ control อ่า ไฟจากแผงมานะครับ เพื่อจะมาเข้ากล่อง control อีกทีหนึ่งนะครับ
ว่าเขากล้อง ครับ ครับผม
ครับตอนนี้เขากำลังจะต่อสายจากแผงเข้ากล่อง
การเรียนเรียน
control แล้วนะครับ
นี่สวนกันเรา
ครับรอเบิ่งไปเรื่อยครับตอนนี้ด้านทีมงานหนึ่งกำลังสีลงทอครับประกอบปั๊มนะครับ ครับเริ่มทอแรกแล้วครับตอนนี้
ตรง ตรงตรงเดี๋ยว
หลังจากมัดเสือกใส่ปั๊มแล้วเพื่อสิยึดดึงแล้วก็ เริ่มต่อทอแรกครับใส่เกลียวปูเกลียวตัวปูตัวเมียครับ ตัวเป็นตัว ต่อครับ สร้างเริ่มลงทอแรกครับ
แน่นแน่นยังมาแก๊กอยู่
เมื่อนี้เขาจะลงทั้งหมดแปดท่อนครับ แปดท่อนอยู่ที่ความลึกสามสิบสองเมตร
พอ ดูกันเนี่ย
ที่หมากเข้ามาปะ
เอาก็เอาไปเอามา ดี เอาที่ท็อปปล่อยเลย มัดดีก่อนเนี่ยครับ
ไม่ท่านเดียวกัน
เอาหนังมันก็ไปกันนะเอาเดี๋ยวไปจับให้
เราเอาเบิ่งกันไปเรื่อยๆครับยาว
เดี๋ยวตัวไหนก็ได้มันง่าย เอาหมุน
เริ่มหมุนท่อแรกลงครับ
พอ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 มันจะแตก
ก็ไปกติย้อนลงไปเรื่อยครับ
บ่บ่ต้องตรงบ่ต้องตึงยากหรอกแล้วถ้ามันตึงมันจะแตก เอาครับเชียน
เอาใส่พัด เทปรัดพันสายพันครับ
สองรอบ มาตรฐาน
ไป
มาตรฐานช่าง
อ่าท่อแรกจะลงแล้วครับตอนนี้
เอาไปละ
ดีแต่ทรงตัวได้ ได้จะดึงเสื้อเอง
สุดยอดแล้วมันนี่เด็ดตรงแล้ว ละเอียดตมแล้ว นี่ใหม่แล้วกัน
เริ่มย่อนลงครับท่อนนี้ก็สี่เมตร ท่อนแรก ทั้งสร้างเพิ่งกับประกอบตู้แล้วครับ
อ่าเชียนกลาง
ต่อสายแล้ว
ทับทับเดี๋ยวเขียนตัวพี่ดีกว่านี่นี่ตัวที่มันตัวสิ นี่เออนี่
เป็นเหมือนกันล่าง เป็นเหมือนแค่ล่างเรา สองรอบ
ใส่ปะเทปพันไปเรื่อยๆครับ ก็จะให้เสือกกับสายไฟมันติดทอ เวลาดึงขึ้นต้องค่อยแก้ครับ
เอาขวา นั่นถ้าซุปเลยมันมีตัวซุปอยู่ครับเอามามันนั่งยากเอ้ยเดี๋ยว
ใส่เล็กล็อกอ่า
นั่นละ
ครับ พอดีมันจะพอดีปั๊บเลยอ่า
เอามาคอเบียร์
อ่าทอที่สอง
ไม่เห็นดีนะครับใส่มันก็ออกมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว มันเกี่ยวข้อไป เกี่ยว
เออเมียนออกก่อน
มันสิขึ้นเป็นท่อนบ่ได้เลย
ข้าวแล้ว ดึงขึ้น
จับเสียบไปทั้งหมดเด้อ
ครับ
จับดึงออกไว้ดึงออกไว้
โซ่สุดทอต้องเกี่ยวต้องเกี่ยวล็อกล็อกอีกที่หนึ่งเอาโอเค
เดี๋ยวขึ้นไลน์มันอยู่คล่องท่อบ่ได้
นี่ครับ
เอาลงมาติดซุป
วิธีการวิธีการใช้เป็นครับ
เออซุปเทิงนั่นละ
ไปเลย
เอาไอ้ดึงเสื้อไว้เอาตรงๆก่อนจะนั่นมันจะกินเกลียว
ทอที่สองครับ
เอาขึ้นมาจับ กำลัง
เข้ามา
ทีมงานภูผาแอร์แอนด์โซลาร์เซลล์ อำเภอกุดจับเนาะ
ครับผม
ครับผม
กุดจับ มาไกลไหมนะครับจากกุดจับมาฮอดบันดุง
เอา
แสดงว่าชื่อเสียงดังเติบเนาะเดินทางมาไกล <laughs> เดินทางมาบันดุงเลยครับวันนี้
ดูบ่เบียร์
แถวแถวถิ่นคำชะโนดเลย
เอาลงครับเอามันอืม
พอถึงมือ
พอพอ
ครับ ไปแล้วครับทอที่สองครับประเทศนี้ครับ
เอาครับเชียน
หาเบิ่งไปเรื่อยแล้วครับหลังจนกว่าสิฮอดทอสุดท้ายแล้วผมสิมาทายตอน เทศน้ำอีกเทื่อนึงครับตอนตอนเพิ่นใส่ฝาอีกเทื่อนึงครับ ทอสุดท้ายแล้วทอที่แปดครับอันนี้ใส่ใส่ฝาปิดทอครับปิดทอ เสือกมันก็ลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาน้ำหูหูหูทอที่เพิ่นเฮ็ดมามีสำเร็จมาแล้วครับ เกี่ยวใส่มาแล้ว
เนี่ย ไปดึงไปแล้วลอดท่อไปน้ำเล่ลอดท่อเลี้ยงเล่ตัวกันเนี่ย
ลอย ลอยสายขึ้นครับ
เออ
ลอยสายขึ้นแล้วก็ลอยเสือกขึ้นน้ำ
ดึงไปสักก่อน
ใส่ใส่ใส่ทอเสร็จนั่นน้ำแน่น่ะ
<laughs> ดึงออกไปมันวิดนี่ก่อนเนี่ยมันวางบาลงได้เนี่ย
ใส่แล้วก็ใส่ของอ้อโค้งของแน่ พอจากพื้นขึ้นไปหานั่นไหมพี่
โอ้ ยเด็กสายบีนะเราเทียบ
ย้อนที่ความลึกที่สามสิบสองเมตรครับสามสิบสองเมตรในแปดท่อนครับ
เออลงก่อนเออปล่อยไปนี่
ท่อออกนิ้วสอง กำลังปั๊มเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ครับ
เก้าสิบหน่อยไปใส่เก้าสิบ
ใส่แผงสามร้อยสามสิบวัตต์นี่สามแผงครับ
นี่เห็นอยู่ อ๋อก็สิบสองตัวบ่
เออ
สำหรับตัวนี้ในราคางบที่บ่บ่บ่แพงครับประมาณสามหมื่นสองครับสามหมื่นสอง
พอดีมันเปลี่ยนแล้วเนี่ย
สร้างเพิ่น ประเมินราคาให้ครับระยะทางบ่เกินร้อยกิโลแล้ววะร้อยร้อยนิดๆได้ครับ
เปล่าเรียนมาครับเปล่าเรียนมา
สามหมื่นสองครับ
เรียนตัดตัวมาสุดนี่แล้ว
ตอนนี้ใกล้แล้วครับเพราะเนื่องจากมันฮอดขั้นตอนใส่ฝาแล้ว ใส่ฝาเข้าไปใส่เดินสาย ลอยสายฝังดินเลยครับสายใส่ท่อเหลืองฝังดิน มาหากองคอนโทรล จังหน่อยก็สิได้ลองครับแต่ว่าตอนนี้แดด
น้ำเสียปล่อยไปทางไหนก่อนครับ
สังเกตเลยมืดตึมมืดครึมอยู่ตอนนี้แดดครับ นะครับ
ปล่อยปล่อยตรงลงไปนี่ก่อนนะครับ
ตัวล่างต้องใส่ตองอนั่นเด้อก็เซ็ตบ่ตัวล่างมันต้องใส่เป๊กใส่เป็นของงอธรรมดาก็สิ
ครับ หารอบเบิ่งพี่น้องจังหน่อยกะสิได้ทดลอง ปั๊มว่ามันสิออกทำใด แต่ว่าแดดบ่หลายนะครับเด้อต้องมาไว้ก่อนแดดมื้อนี้บดบดเกือบเบิดมือครับแดดมาเป็นบางครั้ง มาแล้วก็หายมาแล้วก็หายครับแต่ว่าสร้างมาลองได้อยู่ซั่นแล้วว่า สิลองให้เบิ่งก่อนครับนี่ครับประกอบตู้ใกล้สิแล้วครับเอารอเบิ่งแจ็คเบิดครับจังหน่อยก็สิได้ทดลองแล้ว ตอนนี้ก็ใส่คันสุดท้ายเรียบร้อยแล้วสำหรับท่อ รอเดินสายครับ เอาตอนนี้ก็ ลงท่อเรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่สิทดลองแล้ว ท่อก็ ใส่ฝาปิดฝายังเรียบร้อยแล้วเตรียมสิลองตอนนี้สร้างก็ กำลังสิจำสายแล้วครับสายคือจะเป็นสายขั้นตอนสุดท้าย กำลังสิจำสายครับในตู้ control เพื่อที่สิลองปั๊มเบิ่งว่าขนาดแดดขนาดนี้ว่ามันสิขึ้นบ่ สร้างกับส่งหิวเขาแล้วล่ะเนาะสวยละ <laughs>
สนใจก็ติดต่อทางทีมงานได้นะครับ ชุดนี้ก็ราคาอยู่ที่สามหมื่นสองนะครับปั๊มแรงหนึ่งนะครับเจ็ดร้อย ห้าสิบวัตต์นะครับ เป็นของ ยู เอ็ม ซี นะครับตัวนี้นะครับ ใส่สามแผ่นนะครับ แผ่นโพลีสามแผ่นนะครับแผ่นสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ ตัวนี้ต่ออนุกรมให้นะครับ ก็เดี๋ยวถ่าร้องเบื้องน้ำครับ จะขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวผมเข้าสายก็ได้เทียบกันแล้วครับ
ทางกำลังเข้าสายครับตอนนี้ คันพี่น้องผู้ใดสนใจกับเบอร์โทรเพิ่นนี่นะครับตั้งลางที่เห็นนี่แหละครับเนี่ยเมื่อสิติดต่อที่บ้านสวนของเฮาก็ได้ครับบ้านสวนพรมสุวรรณเฮาก็ได้ครับเฮาสิประสานในตอนนึงได้อีกครับ เมื่อพี่น้องสิติดต่อเพิ่นได้ตรงกันบ้าน เบอร์โทรก็ด้านหลังเพิ่นนี่แหละครับเนี่ยหลังเสือเพิ่นนะครับ
ครับผม ติดต่อผ่านทีมงานปอกกันเลยนะครับ
ครับเมื่อติดต่อที่บ้านสวนพรมสุวรรณเฮานี่ก็ได้ครับอยู่เพจเฮา ได้ รวดเร็วครับเพิ่นมาบ่โดนครับเพิ่นติดตั้งแค่ประมาณบ่ถึง สองชั่วโมงสามสองชั่วโมงกว่าครับเพิ่นมาสี่โมงกว่าแหละถึงกระเที่ยงกว่าสองชั่วโมงสามชั่วโมงครับ เฮ็ดเร็วครับสร้างทีมงานเพิ่นมาหลายคน ก็ต้องว่าสินานแล้วบ่แต่สร้างเพิ่นมาเพิ่น ขนาดผมว่าฝนตก บ่สิมาได้บ่เพิ่นยังมาได้ครับมื้อนี้ <laughs> นะครับรอล่องปั๊มครับตอนนี้สร้างกำลังประกอบสายครับตอนนี้ปฏิเทศด้วยนะครับ
ตอนนี้ก็คือเขาเปิดขึ้นมาแล้วนะครับอ่า
มาสร้างเบาไว้ด้วย
พร้อมที่จะเทสแล้วนะครับ ตอนนี้เขาเปิดขึ้นมาแล้วก็คืออยู่ที่แดดไม่ค่อยมีนะครับ ออกอยู่ที่เก้า สิบห้าจุดห้าโวลต์นะครับ ตอนนี้ รอบมอเตอร์อยู่ที่สองพันแปดนะครับ
เท่ด้วย
เนี่ย
ตอนนี้น้ำออกแล้วนะครับ
จอหูใหญ่
เน็บไว้ตัว
เบื้องปลายท่อ
นั่น
นี่ครับปลายน้ำครับ
ก็ดีเพราะว่าอ่าน้ำก็อาจจะบ่เต็มท่อบันไดนะครับเพราะว่า
ดีมันหายากนั่นน่ะ
เรื่องอากาศเขามันบ่บ่แดดนะครับวันนี้ครึ้มครับ ฝนตก ตอนนี้ก็ขนาดบ่ค่อยแดดนะครับ
บดเลยเหรอครับมันมาบ่แดดบ่มีแดดเลยครับ
ครับ มันบ่มีแดดเลยก็ขึ้นเต็มท่อนะครับ ปั๊มแรงหนึ่งนะครับ อ่าแอมก็อยู่ที่ สามจุดหก แอมป์นะครับ ตอนนี้ สามร้อยหกสิบสาม วัตต์นะครับ
เต็มคอเลย
ตอนนี้ผมจะ
ก้อยเต็มแล้ว
ตั้งไว้ที่แอมป์นะครับ สามจุดเจ็ด แอมป์นะครับ ตอนนี้ที่มอเตอร์กินกระแสอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูน้ำกันนะครับ
ครับเบื้องปลายน้ำกัน
แต่ปั๊มเขาก็ทำงานนะครับทำงาน ปกตินะครับ น้ำก็ออก เต็มท่อนะครับ
เต็มท่อครับ
เต็มท่อนะครับ หรือว่า น้ำบ่อนี่ดีครับ คือมีน้ำไหลนะครับ ก็ถ้า ทีมงานในสนใจก็ติดต่อผ่าน พ่อได้เลยนะครับ
ครับเพชร
พวกเขาก็จะ พร้อมติดตั้งหน้างานเลยครับสามหมื่นสอง
รวมติดรวมติดตั้ง
ราคารวมติดตั้งนะครับ
ระยะทางบ่เกิน
หนึ่งร้อยกิโลนะครับ
ครับ
กับทั้งท่อทั้งอีหยังคือจอน้ำให้ผมอย่างเดียวนะครับ
อุปอุปกรณ์ของสร้างเบิด
อุปกรณ์ของผมเบิดนะครับ
ครับ
คือ ตัวนี้เขารับประกันงานอยู่ที่ปีหนึ่งนะครับ ตัวมอเตอร์กับปีหนึ่งนะครับมีอีหยังโทรหาผมได้นะครับ
ครับผม
ตามเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรกับศูนย์เก้าห้าหกสองสามสี่สองสี่สี่นะครับ ร้านภูผาแอร์แอนด์โซลาร์เซลล์นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับครับครับเนี่ยครับน้ำออกครับตอนนี้ แดดบ่มีครับพี่น้องเบิ้งสังเกตเบิ้งบ่มีแดดเลยครับตอนนี้แดดบ่มีเลย อากาศบดเลยครับมีมีมีแดดออกมานิดนึงครับเนี่ยนิดนึงแต่ว่าก็น้ำถือว่าเต็มท่อเนาะครับออกเต็มท่อครับ นะครับ ครับสำหรับผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้หรือได้เห็นคลิปนี้แล้วก็ ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้ ช่องบ้านสวนพรมสุวรรณนี่ด้วยครับเด้อเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปครับ พี่น้องผู้ใดสนใจก็ติดต่อเพิ่นได้ครับร้านภูผาแอนแอร์แอนโซลาเซลครับอำเภอกุดจับครับ นี่แหละครับก็เพื่อที่จะได้หนาแรงมากก็จะได้ใส่น้ำตรงนี้แหละครับ ก็ สำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณทีมงานสร้างทุกท่านนะครับ ที่เพิ่นมาติดตั้งให้ เพจบ้านสวนของเฮาก็สิ พยายาม ให้เบิ่งไปเรื่อยครับว่าการใส่น้ำการใส่เป็นจังไดก็ในคลิปต่อไปผมก็สิ ได้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งอีก สำหรับมื้อนี้ก็คือสิจบคลิปตัวนี้นะครับ พี่น้องได้มีจังไดก็สอบถามเข้ามาได้ครับ ผู้ใดต้องการ โซลาร์เซลล์ที่จะไปใส่ในหัวในสวนเจ้าของก็ติดต่อเข้ามาได้ ติดต่อโดยตรงตามเบอร์ที่เพิ่นบอกไว้หรือสิติดต่อทางผมก็ได้ครับทาง
ดี โอ้ยมันแล้วมาล่างบัดนี้มึงไม่น้ำล่างเลย
เพจของบ้านสวนพรมสุวรรณก็ได้ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับด้วยก็จะได้ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไป สวัสดีครับ
I'm in your waterfall.